สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Moon moon อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนถักโครเชต์มือใหม่หัดถัก งาน DIY เราจะมาถักสไบอย่างง่ายกันค่ะ ผ้าสไบของเราผืนนี้นะคะ เราจะใช้โค้ด F ในการถักเป็นลายเดียวกัน แต่ว่าเราจะมีการถักเดินหน้า ถักถอยหลังนะคะ ซึ่งเป็นไปตามสเต็ปของลายค่ะ ผ้าสไบของเราที่ถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะสวยงามแบบนี้นะคะ เหมาะแก่การนำไปใช้ในการปฏิบัติธรรมค่ะ ขนาดของชิ้นงานจะมีความกว้างอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตร หรือ สอง เมตรนะคะ ซึ่งขนาดความยาวตรงนี้จะขึ้นอยู่กับขนาดรอบตัวของเพื่อนๆแต่ละท่านนะคะ ในขณะที่เราถักเราอาจจะนำมาลองวัดทาบ หรือลองห่มสไบของเราดูก็ได้เพื่อกะระยะความยาวค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราใช้ไหมพรมสี่พาย สีขาว เราใช้จำนวนสองกลุ่มค่ะ เข็มโครเชต์สองหัว เบอร์ ห้าทับศูนย์ และเบอร์ หกทับศูนย์ ค่ะ เข็มเย็บผ้า และกรรไกรค่ะ เริ่มต้นให้เราคล้องไหมไว้ที่มือ ทำเป็นห่วงเล็กๆ และถักโซ่ขึ้นมาจำนวน สามสิบ ครั้งค่ะ เรามาเริ่มถักโซ่กันก่อนนะคะ ใช้เข็มเกี่ยวไหม ดึงลอดห่วง เกี่ยวไหม แล้วก็ดึงลอดห่วงเข้ามานะคะ เกี่ยวไหม ดึงลอดห่วงเข้ามาเราถักโซ่ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ในแถวที่หนึ่งเราจะถัก F กันค่ะ ให้เราพันหัวเข็มและนับลงมาสามช่องนะคะ เราจะจิ้มเข็มลงไปในช่องที่สี่ค่ะ ขึ้น F หลักที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในช่องถัดไป พันหัวเข็มดึงลอดทั้งสองห่วง พันหัวเข็มดึงลอดทั้งหมดค่ะ ช่วงแรกๆของการถักค่ะ แถวที่หนึ่งเรายังคงต้องใช้มือของเรานะคะ ที่เกี่ยวไหมอยู่คอยประคองชิ้นงานไว้ก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าปริมาณแถวที่เราถักยังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะ เราจะถัก F กันไปจนสุดปลายแถวที่หนึ่งนี้เลยค่ะ มาถึงสุดปลายแถวแล้วนะคะ ถักโซ่ขึ้นมาจำนวนสี่ครั้งค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราถักโซ่ไปสามครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะถักโซ่เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในหลักที่สองค่ะ เราเว้นไว้หนึ่งหลักนะคะ ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม ดึงลอดห่วงทั้งสองห่วง ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ เว้นไว้หนึ่งหลัก และจิ้มเข็มลงไปในหลักที่สองค่ะ ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วง พันหัวเข็มดึงลอดทั้งหมด ถักโซ่อีกหนึ่งครั้งค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในหลักที่สอง เว้นไว้หนึ่งหลัก ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วง พันหัวเข็ม ดึงลอดทั้งหมด ถักโซ่ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปในช่องที่สอง เว้นไว้หนึ่งหลัก ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วง พันหัวเข็ม ดึงลอดทั้งหมด ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งครั้ง เราถักตามสเต็ปนี้นะคะ สำหรับแถวที่สองค่ะช่วงที่เราถักมาถึงสุดปลายแถวนะคะ ให้เราถักจนถึงตัวโซ่หลักสุดท้ายเลย ตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโซ่หลักสุดท้าย หรือก็คือโซ่ที่เราขึ้นไว้สี่ครั้งตอนที่เริ่มต้นนะคะ เรานับเป็นหลักสุดท้ายนะคะ เราถัก แถวที่สองเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราจะมาถักขึ้นลายสบายของเรากันค่ะ สำหรับหัวสบาย เราก็จะถักลักษณะ เป็นตัว F กับเป็นตัวช่องๆนะคะ เพียงแค่สองแถว ที่เหลือจากนั้นเราจะถักขึ้นเป็นตัวลายทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มต้นในแต่ละแถวเราจะถักโซ่ขึ้นมาจำนวนสี่ครั้ง พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปที่หลักแรก เกี่ยวไหมเข้ามา จะมีไหมอยู่ที่เข็มสามห่วงนะคะ พันหัวเข็มดึงลอดสองห่วงก่อนค่ะ เหลืออยู่สองห่วงนะคะ พันหัวเข็ม เกี่ยวไหมเข้ามา และ ให้เราถักโซ่ หนึ่งครั้งค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปที่หลักเดิม เกี่ยวไหมเข้ามา ช่วงนี้เราจะให้ดูแบบช้าๆนะคะ พันหัวเข็ม เราจะจิ้มเข็มลงไปที่ หลักถัดไปนะคะ ควักไหมขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ไหมบนเข็มเราจะมีอยู่จำนวนสี่เส้นด้วยกันนะคะ ให้เราพันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วงก่อนค่ะ พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งค่ะ และดึงลอดทั้งสามห่วงเลยค่ะ ต่อนะคะ ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งครั้งก่อนค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มลงไปที่หลักเดิม เกี่ยวไหมเข้ามา พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วงค่ะ พันหัวเข็ม และจิ้มเข็มลงไปในหลักถัดไปค่ะ จะมีไหมอยู่บนเข็มจำนวนสี่เส้น พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วงก่อนค่ะ พันหัวเข็ม ดึงลอดทั้งหมดค่ะ ทั้งสามเส้นเลยนะคะ ต่อไปให้เราถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งครั้งนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลงไปซ้ำที่หลักเดิมนะคะ หรือเราจะเรียกว่าถอยหลัง พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วง และเหลือสองห่วงนะคะ ให้พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง และจิ้มลงไปที่หลักถัดไป หรือเราจะเรียกว่าถักเดินหน้าค่ะ พันหัวเข็ม ดึงลอดสอง เหลือสาม พันหัวเข็ม ดึงลอดทั้งสามห่วงนะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ และพันหัวเข็ม ถักซ้ำลงไปที่หลักเดิม ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วง พันหัวเข็ม และจิ้มเข็มลงไปในหลักถัดไป เกี่ยวไหมเข้ามา พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วง พันหัวเข็ม ดึงลอดทั้งสามห่วงค่ะ ลักษณะลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราถักกันขึ้นมาค่ะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมที่มีความเกี่ยวพันกันนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงหน้าหลังหน้าหลัง ในช่วงแรกๆของการที่เราถักลายนะคะ อาจจะเป็นช่วงสัก สามถึงสี่ แถว ช่วงต้นๆนะคะ เอ่อ มือของเราเนี่ยเขาอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการที่จะถักนะคะ ควักขึ้นควักลงเดินหน้าถอยหลังนะคะ แต่พอเราถักไปได้สักระยะหนึ่ง มือของเราเขาก็จะเกิดความจำขึ้นมาค่ะ และเขาก็จะถักได้เอง จนเกิดความชำนาญและก็ความคล่องในการถักค่ะ เราจะถักกันให้ถึงสุดปลายแถวเลยค่ะ และเราจะมาดูวิธีการจบงานของแถว แล้วก็การเริ่มต้นขึ้นแถวใหม่กันค่ะ เวลาที่เราจะถักจบงานของแถวนะคะ ให้เราถักมาจนถึง โซ่หลักสุดท้ายเลยค่ะ ซึ่งโซ่หลักสุดท้ายก็คือโซ่ที่เราขึ้นไว้สี่เส้นตอนเริ่มต้นของแต่ละแถวนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราเริ่มแถวใหม่ค่ะ ให้เราพลิกกลับด้าน แบบนี้นะคะ และเราก็ถักโซ่ขึ้นมาจำนวนสี่ครั้งค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นถักแถวใหม่กัน เรามาถักสไบกันต่อค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถักมาจนไหมกลุ่มที่หนึ่งของเราใกล้จะหมดแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ลองวัดความยาวคร่าวๆดู ได้ประมาณสักหนึ่ง เมตรหรือหนึ่งร้อยเซนติเมตรแล้วค่ะ ต่อไปเราจะนำไหมกลุ่มที่สองมาต่อนะคะ ใช้ไหมสองเส้นมาประกบกันนะคะ แล้วก็ผูกตามแบบนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องปล่อยปลายไหมไว้ให้ยาวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกนิดนึงนะคะ เหลือไว้แค่ปริมาณเล็กน้อย พอดีพอดีค่ะ และเราก็ ถักต่อ ได้เลยค่ะ เวลาที่เราถักมาเจอปมไหมที่เราผูกไว้ ให้เราจับชายไหมนะคะ แนบชิดไปกับตัวชิ้นงาน และเราก็ถักได้ตามปกติค่ะ ตัวลายเขาก็จะเป็นตัวที่ช่วยเราเก็บซ่อนปลายไหมได้ในตัวเลยนะคะ ก็จะไม่เห็นชายที่โผล่ออกมา หรือถ้ายังมีชายโผล่ออกมาเล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆสามารถใช้กรรไกรตัดออกได้นะคะ เราถักต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถักต่อมาถึงไหมกลุ่มที่สองใกล้จะหมดแล้วค่ะ ลองเอาสายวัดมาวัดความยาวคร่าวๆอีกสักครั้งหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสายวัด เราสามารถนำตัวสบายมาลองห่มกับรอบตัวเราได้นะคะ ว่าได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วหรือยัง พอเราได้ความยาวของสบายตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาถักในส่วนที่เป็นส่วนท้ายนะคะ ของสบายสองแถวสุดท้าย ซึ่งส่วนท้ายนี้ก็จะถักเหมือนกับส่วนหัวสบายที่เราถักมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ให้เราถักโซ่สองครั้ง และถัก F ขึ้นมาเป็นหลักแรกไว้ก่อนหนึ่งหลัก หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่งครั้ง พันหัวเข็มจิ้มเข็มลงไป บนแถวที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่เป็นช่องว่างๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา พันหัวเข็ม ดึงลอดสองห่วง พันหัวเข็มดึงลอดทั้งหมดค่ะ ส่วนแถวสุดท้าย ให้เราพลิกกลับด้าน ถักโซ่ขึ้นมาสองครั้ง และเราก็จะถัก F หรือพอหนึ่งคอ หรือดับเบิลโครเชต์ จนสุดปลายแถวเลยค่ะ เราถักแถวสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของท้ายสบาย ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนกับในส่วนของหัวสบายค่ะ ไหมกลุ่มที่สองที่เราถักไปก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะใช้เข็มเย็บผ้า เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าสบายของเรา ใช้งานได้จริง ใช้งานได้สวยงาม ลักษณะลายจะเป็นลายเดียวกันหมดทั้งผืนเลยนะคะ สามารถนำไป ห่มปฏิบัติธรรม หรือเวลาที่เราปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน ก็สามารถนำสบายนี้มาห่มใช้ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และหวังว่า คลิปถักสบายอย่างง่ายนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม สามารถนำไปฝึกหัดถัก และหรือนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างชิ้นงานโครเชต์ต่างๆได้ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Moon Moon ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ